เอาละครับเดี๋ยวพาทุกท่านมา ติดตามเรื่องของ layout สนามกันหน่อยนึงนะครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 6 นะครับอิตาเลียนกลางปี กับสนามนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามที่บอกว่า ได้รับคำชื่นชมนะครับว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ไฮเทคที่สุดในโลกสำหรับการแข่งขัน มอเตอร์สปอร์ตนะครับนั่นก็คือที่มูเจลโลครับ มาครับ มูเจลโลเนี่ยเป็นสนามที่มีทางตรงยาวมากนะครับแล้วก็เป็นสนามที่เป็น iconic จริงๆสำหรับการแข่งขัน MotoGP ในประเทศอิตาลีนะครับนี่เลยครับ สนามนี้เนี่ยก็ใช้ชื่อว่า Gran Premio de Italia นะครับก็จะมีโอ๊กลี่เป็นผู้สนับสนุนนะครับ สนามแห่งนี้นะครับใช้ชื่อเต็มๆเขาเลยนะก็คือ Autodromo Internazionale del Mugello นะครับ เป็นไงครับชื่อสนาม นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็อยู่ใน เมืองของฟิเรนเซ่นะครับ เป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามมากนะครับ โมเดิร์นคลาสสิก น่าไปนะ ที่มูเจลโลนะครับ นี่ก็เป็นสภาพบ้านเมืองของเขาครับ นี่เป็นยามค่ำคืนก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับช่วงกลางวันกับช่วงที่มีแสงไฟ สาดส่องนะครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของสนามหน่อยครับ Autodromo Internazionale del Mugello ครับในประเทศอิตาลีครับ9 โค้งขวานะครับแล้วก็อีก6โค้งซ้ายรวมกันเป็นทั้งหมด15 โค้งนะครับระยะทางต่อรอบที่นี่ 5.245 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่ายาวพอสมควรนะครับแต่ก็ยังสั้นกว่าสนามเซปัง International Circuit อยู่ 15 โค้งนะครับช่วงทางตรงที่ยาวที่สุดนะครับก็จะเป็นช่วงตั้งแต่โค้ง 15 ออกมาจนถึงโค้ง 1 ช่วงที่มี top speed และว่า speed trap ดักอยู่ตรงนั้นนะครับ All Time Lap Record นะครับจากของเดิมยังคงเป็นของฟาโบกาตาโร่อยู่1นาที 45.187 นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดสนามเดี๋ยวมาดูพามาไล่ดูนะครับ Long Lap Penalty อยู่บริเวณโค้ง 12 นะครับซึ่งเป็นโค้งขวากว้างๆเลยยูเทิร์นนะครับ Layout ของสนามครับเป็นสนามแบบวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับพอเรามองอยู่ตรงนี้ครับ รถจะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับวนขวานะ จาก finish line นะครับจุดที่ออกตัวครับ sector แรกนะครับ sector แรกเป็นช่วง ตัดผ่านทางตรงยาวๆมานะครับลงมาถึงโค้ง1พอโค้ง1ลงมามันจะลงเนินมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ เข้า chicane ซึ่งเป็นโค้งลักษณะ complex นะครับต่อเนื่องนะครับ 1 2 3 1 เป็นขวานะครับ ขวาแบบยูเทิร์นกว้างๆนะครับ จากนั้นก็ต้องตั้งรถพลิกกลับมาเป็นซ้ายต่อขวาอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยครับ รถที่มี top speed สูงๆ ได้เปรียบก็จริงในช่วงทางตรง แต่พอเข้าสู่โค้ง 1 2 3 รถที่ flow ดีๆนะครับ จะสามารถไปได้เร็วมากๆ หลังจากนั้นครับ พอออกจากโค้ง 3 ต้องใช้อัตราเร่งเยอะพอสมควรในการเปิดคันเร่งออกมาสู่โค้ง 4 นะครับ การออกจากโค้ง 3 รถที่มี grip ดีๆครับ เปิดคันเร่งแล้วล้อเกาะดีๆ จะได้เปรียบมากๆนะครับ มาสู่โค้ง 4 และ 5 ซึ่งเป็นจุดที่เป็น chicane ที่พลิกรถเร็วมากนะครับ มาปุ๊บปั๊มเบรกพลิกเข้าซ้ายแล้วออกขวาเลยนะครับ หลังจากนั้นครับ พอตั้งรถได้ครับก็จะเปิดคันเร่งต่อไปที่โค้ง 6 เป็นโค้งขวา ขวากว้างๆหน่อยแล้วก็ต่อด้วยซ้ายครับ เป็นโค้งที่จะต้องใช้คันเร่งดีๆนะครับ เกินไม่ได้เลยนะครับ มันเหมือนมันจะเลี้ยวง่าย พอเลี้ยวง่ายแต่ถ้าคุณเดินคันเร่งเกินครับ ทะลุแล้ว racing line หรือว่าลายต่อไปที่จะทำความเร็วในโค้ง 7 มันจะเสียไปในทันทีนะครับ 6 ต่อ 7 อันนี้เป็น sector 2 จากนั้นมาดูครับ sector ที่ 3 ครับ เป็นสุดยอดของโค้งขวาต่อเนื่องครับ ขวาแรกก็คือโค้ง 8 ครับ 8 นะครับ เป็นขวาแล้วก็ต่อด้วย 9 ครับ ขวาอีก จากนั้น 10 ก็ขวาครับ ขวาเพลินๆมาอยู่ครับ มันเหมือนจะครบสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมครับ โค้ง 8 9 10เนี่ยครับ ถ้าวนขวามาอีกทีนึงมาบรรจบกันนี่เป็นสี่เหลี่ยมเลย 8 9 10 กลับกลายเป็นว่าตรงนี้ครับเป็น chicane ครับ 10 ต่อ 11 ขวามาเพลินๆก็ต้องพลิกซ้ายนะครับ โค้ง 11 จากนั้นตั้งรถได้หน่อยนึงครับ ก็เดินหน้ามาสู่โค้ง 12 ซึ่งเป็นโค้ง U-turn U-turn แบบเกินวงนะครับ พอ U-turn ปุ๊บแล้วก็ต้องพลิกมาต่อด้วย sector สุดท้ายนะครับ นี่ครับ โค้ง 13 และ 14 เป็น chicane แบบที่ไม่แคบมากนะครับ แต่ว่ารัศมีในการเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างน้อย เป็นยูเทิร์นเหมือนกว้างนะครับ เหมือนกว้าง แต่ว่าการต่อโค้งมันค่อนข้างสั้น 13 ต่อ 14 ครับ จากนั้นก็เปิดคันเร่งมาครับ ลงไปเป็นหุบที่โค้ง 15 แล้วก็เปิดคันเร่งสู้กับเนินมาที่โค้ง 15 นะครับ ออกมา เท่ากับครบ 1 รอบสนามที่มูเจลโลครับ ที่มูเจลโลเนี่ย ถ้าเรามาไล่ดูรายละเอียดกันแต่ละ sector จริงๆนะครับ คือแน่นอนครับ sector 1 เป็นของดูคาติแน่นอนนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เวลาต่อรอบอาจจะไม่ใช่ดูคาติที่เป็นคนทำเวลาเร็วที่สุด ถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่เด็ดที่ขาดดูคาติก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ในช่วงของทางตรง ซึ่งปีนี้เนี่ย รถแข่งหลายๆค่ายก็ยกระดับเรื่องของ top speed มานะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่ดูคาติยังคงได้เปรียบทีมอื่นๆอยู่ก็คืออัตราเร่งในการออกจากโค้ง ด้วย grip ที่ดีกว่าด้วย downforce ที่ดีกว่าในการเข้าโค้งนะครับ มาจนถึงขาออกที่มี ride height device ที่พวกเขา ใช้เป็นจุดเด่น ในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้เนี่ยก็ทำให้ดูคาตินั้น ถือว่าเป็นทีมที่ล้มได้ยากนะครับล้มในที่นี้หมายถึงว่าทีมอื่นๆจะไปล้มพวกเขาเนี่ยยากมากๆแต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ในปีนี้พอเราย้อนกลับไปมองถึงการแข่งขันสนามที่ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นช่วงทางตรงยาวๆทางตรงยาวๆ มีโค้งกว้างสลับแคบ กลับกลายเป็นว่ารถแข่ง Honda ทำได้ดีนะ ดูที่ออสตินนะครับที่ออสตินกลับกลายเป็นอเล็กซ์รินที่ชนะการแข่งขัน และอีกทีมที่มาก็คือยามาฮ่าที่จบการแข่งขันอันดับที่ 3 จากไฟโบกวาตานาโร นั่นหมายความว่า มันก็ยังไม่แน่ไม่นอน ว่าดูคาติจะชนะที่นี่ได้ แล้วยิ่งรถแข่ง Honda ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของมาร์ค มาเกส ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยชนะการแข่งขันที่นี่ มา หลายครั้งแล้วเหมือนกันแล้วก็สู้เขาได้ยากเหมือนกันนะครับหมายถึงว่านักแข่งหลายๆคนนะครับก็สู้มาทั้ง มีทั้งรถแข่งดูคาติในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเดีย โดวิโซโซฮอเก้ ลอเรนโซหรือแม้กระทั่งไดโล เปตุชชีนะครับ แล้วในอดีตที่ผ่านมารถแข่งยามาฮ่าที่นี่ ภายใต้การขี่ของฮอเก้ ลอเรนโซก็ไม่ธรรมดา ทีนี้เรามาไล่ดูนะครับเรื่องของสถิติของสนามกันหน่อยหนึ่งครับ ปีที่แล้วผู้ชนะนะครับคือฟรานเชสโกบัญญายา แต่บัญญายาก็หนีกอตาโร่แทบจะไม่ออกเหมือนกันนะครับ กอตาโร่เองไล่ไปติดได้ใน sector ด้านใน นะครับโดยเฉพาะ sector 2-3 แต่พอเข้าสู่ sector สุดท้ายนะครับ บัญญาย่าเองก็หนีออกไปได้อีกโดยที่ใช้ จุดเด่นเรื่องของความเร็วทางตรงหนีออกไปนะครับคือในปีที่แล้วเนี่ยกับการแข่งขันที่มูเจลโลเนี่ยฟรานเชสโกบัญญาย่าแสดงให้เห็นหลายๆอย่างนะครับว่า เขาเป็นคนที่ ไม่ฝืน เมื่อรถแข่ง สู้ในโค้งไม่ได้ก็จะ ผ่อนความเร็วลงมา แล้วค่อยไป ยืดออกห่างในช่วงความเร็วทางตรง นั่นเป็นสิ่งที่เปโก้บัญญาย่าทำได้ดีนะครับปีที่แล้วเนี่ยห่างอยู่ 0.635 กอตาโร่ไล่ไม่ทัน เหมือนจะไล่ได้แต่ยังไงก็ไม่ทันนะครับโดนมายืดออก sector 4 ก็จบนะครับอันดับที่ 3 เป็นของอาเลส เชสปาการโร ในปีที่แล้วนะครับ คนที่ชนะในการแข่งขันที่นี่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับก็คือ The Doctor Valentino Rossi ครับชนะใน Premier Class ถึง 7 ครั้ง ภายใต้รถแข่งยามาฮ่านะครับ มิกดูฮานชนะ 6 ครั้งนะครับฮอกเก้โรนโซได้ 6 ครั้งเหมือนกัน pole ที่เยอะที่สุดครับก็มาจากคนนี้นะครับ รอสซี่ 7 ครั้งมิกดูฮาน 6 ครั้งนะครับแล้วก็แดนนี่เปโดซ่าอีก 3 ครั้งในรถ Honda Circuit Record ครับ top speed ทำไว้โดยฮอเก้มาตินครับ 363.6 ในรถแข่งดูคาติ GP 22 ก็คือปีที่แล้วเลย Best Race Lap หรือว่า Fastest Lap นะครับเป็นของฟรานเชสโก มานาย่านะครับคนที่ชนะในการแข่งขันปีที่แล้ว1นาที 46.588 ส่วน All Time Lap Record นะครับ ก็เป็น Best Pole ไปในตัวนะครับเป็นของฟาบิโอ กาตาราโร1นาที 45.187 ซึ่งมันก็บ่งบอกได้ชัดว่า ไม่ได้หมายความว่ารถที่ เป็นรถที่มีความเร็วทางตรงที่สุดจะได้โพลในสนามที่มีทางตรงยาวที่สุดแบบนี้ ทีนี้ก็เหลืออยู่แค่ว่า ถ้าเกิดกวาตาราโรสามารถทำเวลาต่อรอบได้ดี คล้ายๆกับปี 2021 เขาก็มีโอกาสที่จะลุ้นโพเดียม นะครับถ้ายังไม่มองไปถึงชัยชนะนะ แต่ว่าปีนี้เครื่องยนต์ของ Yamaha แรงขึ้นนะครับแล้วก็ต้องรอดูอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งที่มูเจลโลว่า Yamaha จะสามารถดึงอัปเกรดมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้มากแค่ไหน นี่คือในส่วนของรายละเอียดของสนามเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ก็ ส่วนที่สนามกว้างที่สุดก็คือ14 เมตรนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทางตรงที่ยาวที่สุดนะครับหรือว่า longest straight เนี่ยก็คือช่วงจากโค้ง15 มาจนถึงโค้ง 1 ซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับในการแข่งขันสนามนี้เนี่ยเกาะกันมาเป็นกลุ่มๆแล้วก็มาแตกกลุ่มออกนะครับมาแตกลายกันอยู่ ช่วงก่อนที่จะถึงจุดเบรกนิดนึงนะครับ ก่อนถึงจุดเบรกเนี่ยแตกลายครับดึง slipstream มาแล้วก็แตกลายออกเพื่อที่จะแซง ทางตรงทั้งหมดยาว 1,141 เมตรนะครับหรือว่า1กิโลกับอีก141 เมตร ถือว่ายาวมากๆนะครับยาวให้นักแข่งพอที่จะกลั้นใจในเฮือกสุดท้ายในการแซงได้ แต่ก็ต้องไม่ทะลุครับถ้าทะลุนะครับหรือว่ามาแรงเกินไปก็บานออกไปได้ เพราะว่าถ้าเกิดบานออกไปเนี่ยความเร็วมันไม่มันเร็วเกินไปมันเบรกไม่อยู่ แล้วมันจะเลี้ยวในลายที่ดีที่สุดไม่ได้นะครับตรงนี้ก็สำคัญ ขณะที่ในการแข่งขันครับ ที่ Autodromo Internazionale del Mugello เนี่ยครับ Moto3 จะแข่งกัน 20 รอบ MotoGP แข่ง 23 รอบนะครับ Moto2 21 รอบ ส่วนในทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของ รายละเอียดถ้าเกิดมีธงแดงระหว่าง race นะครับเขาก็จะนับ ให้จำนวนการแข่งขันมันได้ เท่านี้นะครับ ก็คือ 15 รอบ 17 รอบก็ 16 รอบ นั่นคือรายละเอียดของสนามมูเจลโลนะครับ คือถ้าจะให้ผมมองเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมมองว่า รถแข่งที่ทุกๆค่ายจำเป็นจะต้องโฟกัสไปนะครับในส่วนที่จะต้องเอาชนะให้ได้ก็คือรถดูคาติ แต่ที่เหลืออยู่คือต้องมารอดูในช่วงของวันซ้อม นะครับเพราะว่า ในการแข่งขันที่มูเจลโลเนี่ย ดูคาติดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่มีการทดสอบชิ้นส่วนก่อนหน้านี้น้อยที่สุดแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าดูคาติจะมีอะไรอัปเกรดไหม ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ได้ทดสอบ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่อัปเกรด เพราะว่า เขามีมือทดสอบ ที่ให้ข้อมูลที่ได้ดีที่สุด อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโยฮันซาโก้หรือแม้กระทั่งฮอกเก้มาติน ตรงนี้เนี่ย นักแข่งทีมโรงงานแทบไม่ต้องทำงานหนักในการทดสอบรถเลยนะครับแค่รอยืนยันแพ็กเกจนะครับคือมีคนทดสอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีม ส่งชิ้นส่วนที่ดีที่สุดมาให้ แล้วนักแข่งโรงงานนะครับมีหน้าที่ลงไปขี่แล้วก็ยืนยันว่าอ๋อโอเคมันดีใช้ครับแล้วบอกอ๋อไม่ดีครับไม่ใช้ครับ นั่นคือสิ่งที่นักแข่งทีมโรงงานดูคาติเป็นในตอนนี้ ก็มาติดตามมันดูนะครับ ขณะที่ สามคนนะครับนักแข่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามา จากการอาการบาดเจ็บนะครับนั่นก็คือเอเนบาเซนี่ก็จะกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูในเรื่องของการทดสอบความฟิตวันพฤหัสนี้ แล้วก็จะมี มิเกลเลรารวมไปถึงราอูลเฟร์นันเดสนะครับขณะที่โปเอสปากาโร่เนี่ยยังไม่ได้รับอนุญาตให้ลงแข่งขัน แพทย์ยังไม่ยอมนะครับตัวเขาว่าอยากกลับมาแล้วล่ะ ก็จะยัง น่าจะยังคงเป็น ต้องมาติดตามอีกทีนึงนะครับน่าจะเป็น ทางด้านของ โจนาธโฟเกอร์ นะครับ ขณะที่ในส่วนของ อาปิเลียสนามนี้เนี่ยผมว่าเป็นสนามที่ดีที่พวกเขาจะกลับมาได้ มันเป็นสนามที่ น่าจะเข้าทาง Aprilia พอสมควรนะครับด้วย body รถที่ใหญ่ๆกับทางตรง ยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็โค้งไม่ได้มีโค้งที่จะต้องเบรกหนักมากๆเป็น flow state ซะส่วนใหญ่ น่าจะทำให้ Aprilia เนี่ย ทำได้ดีนะครับขณะที่ KTM ในสนามที่เป็นช่วงทางตรงยาวๆนะครับในฤดูกาลนี้ ยังไม่โดดเด่นนัก เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่า KTM จะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อมาสู้กับ กลุ่มหน้าอย่างต่อเนื่องได้ไหมนะครับเพราะว่าในการแข่งขันที่ เคเรสรวมไปถึงที่ฝรั่งเศสหรือว่าที่เลอมองเนี่ยพวกเขาทำได้ดีทั้ง2สนามล่าสุดนะครับ มันก็อาจจะต้องมารอดูเรื่องนี้แหละนะครับในเรื่องของการใช้พละกำลังคือพละกำลังมีอยู่แล้ว แต่ที่เหลือเนี่ยจะคุมมันได้อยู่หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของยาง ที่ KTM ยังคงเป็นรองทีมอื่นอยู่นะครับเรื่องนี้ก็สำคัญ ยามาฮ่ารออัปเกรดครับ รอดูอัปเกรดแต่ผมว่ามีแน่นอน คิดว่ามีแต่จะเป็นอะไรนะครับ ถ้าจะมาให้เห็นอย่างแรกเลยคิดว่าคงจะเป็น ชิ้นส่วนด้านแอโรไดนามิก Honda ก็เหมือนกันนะครับ Honda น่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากแชสซี Kalex มากขึ้นนะครับนั่นก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยไปทำงานกับ swing arm แล้วก็แอโรไดนามิกได้ดีขึ้น มาร์คบอกว่ามันช่วยได้ มันช่วยได้ในการเข้าโค้งแต่ว่ายังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มาร์เกสบอกว่า swing arm เนี่ยขออภัยครับ ตัว แชสซีหรือว่าเฟรมของ Kalex เนี่ยมันช่วยให้รถควบคุมได้ง่ายขึ้น มันทำให้เขารู้สึกว่ากลับไปขี่เหมือนสมัยที่เพิ่งเริ่มต้นขี่รถ MotoGP ใหม่ๆได้นะครับแต่ว่า เขามองว่ามันยังไม่ใช่ทางออกทั้งหมดของการที่จะทำให้ Honda กลับมาอยู่แถวหน้าได้ทีนี้ Honda ก็ต้องไปแก้ไขกันอีกทีนึงนะครับ อาการ high side ยังมีอยู่ อาการ อิเล็กทรอนิกส์ที่มันสั่งการในช่วงการเข้าโค้งเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามาร์ค มาร์เกซจะต้องแก้ไขรถตลอด นั่นคือจุดที่ รถ Honda เป็นมาตลอดก็คือ การส่งกำลังไปที่ล้อหลังที่ในบางครั้งเนี่ยครับ มันมากเกินไปจนทำให้เกิดอาการ high side ตรงนี้แหละที่มาร์ค มาร์เกซเขาก็ ออกมาพูดนะครับว่า รถ Honda เนี่ยมันเป็นรถที่ขี่แล้วล้มง่ายมาก โดยเฉพาะในช่วง 3-4 ปีหลังมาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าต้องหารถที่มันเป็นมิตรมากขึ้นแล้วก็ ไม่ล้มง่ายๆแบบนี้อีกแล้ว นั่นเป็นครั้งแรกที่มาร์ค มาร์เกซพูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่า ไม่อยากได้รถที่มันขี่แล้วล้มง่าย มองถึงความปลอดภัยมากขึ้นนะครับในส่วนของมาร์กนะ ส่วนนักแข่งคนอื่นๆนะครับ โจอันเมียอาจจะกลับมาได้สนามนี้ ขณะที่ ขออภัยนะครับโจอันเมียผมว่ามองว่าอาจจะเป็นเรื่องยากอยู่อเล็กซ์วินนะครับอาจจะกลับมาได้ในสนามนี้ มอร์บิเดลลี่ จะมาได้ไหมถ้ามาได้ก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่า ก็คงจะช่วย ทำให้ยามาฮ่าเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในรถแข่งของมอร์บิเดลลี่เนี่ยแหละจะได้เห็นชิ้นส่วนใหม่ๆค่อนข้างเยอะ ส่วนฟาโบกาตาโร่อาจจะค่อยๆค่อยๆอัปเกรด ยังไม่ได้แบบเสียงแรกมากนักเหมือนกวาตาโร่ขี่ด้วย feeling ของเขาอะครับณตอนนี้นะณตอนนี้คือกวาตาโร่เองเขาขี่เน้นไปที่ feeling พอทดลองอะไรแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยกวาตาโร่จะไม่ฝืนเลย กวาตาโร่ก็จะขอขี่ตาม feeling เดิมไปก่อน มันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของทีมที่มีรถแข่งแค่2คันนะครับ ของค่ายที่มีรถแข่งแค่2คันซึ่งตรงนี้แหละมัน ก็ยากอ่ะ ก็เข้าใจได้นะครับสำหรับยามาฮ่า ซึ่งในปีหน้าก็ อาจจะยังไม่มีทีม satellite ด้วยซ้ำน่าจะเป็นปี 2025 เลย ก็เนาะก็ครบถ้วนนะครับสำหรับการวิเคราะห์หรือว่ามุมมอง กับการแข่งขันสนามนี้ใน MotoGP ว่า น่าจะออกมาในแนวไหนนะครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.